พี่น้อง เก็บผักหวานนะคะ วันนี้ไม่มีออเดอร์พี่น้องแต่ต้องเก็บเด้อนะพี่น้องนะคะ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะแก่นะคะนี่เริ่มจะแก่แล้วนะคะเนี่ยใบเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยขนาดนี้ไม่ครบถือว่าแก่นะคะ ก็ พอดีพรุ่งนี้แม่กบ กับแม่กับยายนะคะ ว่าจะห่อหมกนะคะขายหน้าบ้านพี่น้องนะคะ แต่ใส่ผักหวานด้วยนะคะใครยังไม่เคยนะคะพี่น้องห่อเหมือนปกติเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงปกติเพียงแต่ว่าเราเอา ยอดผักหวานเนี่ยค่ะไปใส่ด้วยนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมมากขึ้นนะคะอร่อยมากนะคะใครไม่ลองไปลองเด้อนู่นยายกำลังเอาใบตองอยู่นะคะเราจะห่อพรุ่งนี้แต่ว่าการทำห่อหมกพี่น้องมันเยอะ อุปกรณ์มันเยอะนะคะแล้วก็ใช้เวลานานมากนะคะถ้าเราจะขายพรุ่งนี้เราก็ต้องเตรียมวันนี้นะพี่น้องนะคะเตรียมพรุ่งนี้ไม่ทันนะคะ นี่ก็เหลือใบโยนะคะ มะพร้าวเมื่อวานลูกชายน้องพี่เกมเนาะนะคะก็ เก็บไปได้ลูกเดียวนะคะมันร่วงแต่ว่าที่เหลือนะอยู่บนต้นหมดเลยพี่น้องมันไม่ร่วงเลย เห็นต้นข้างหลังไม่ก้มไหมคะ นะ นะคะเห็นไหมคะ สุกคาต้นแต่ไม่ร่วงเห็นไหมมันแก่ แก่คาต้นแล้วแต่มันไม่ร่วงนะคะจะต้องหาไม้มาเกาะนะคะ ฝนก็จิตกพี่น้องเอ้ย ไม่กลัวรักตกมาเถอะอ้อยก็ร้อนนะอ้อยป่าอ้อยอยู่ข้างหลังนะคะอยู่หลังสวนนะคะ รอน้ำฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าราคาดีเหมือนปีที่แล้วนะพี่น้องก็พอสู้เด้อพี่น้องเอ้ย มีไร่มีสวนแล้วถ้าไม่ทำจักสิไปทำอะไรเนาะพี่น้องมันก็จิรกมันก็จิว่างเปล่ามันก็ต้องทำนะคะอาชีพเกษตรกรนะคะ ไร่นาสวนผสมนะคะผักหวานนี่ก็เป็นรายได้เสริมนะคะขายของในร้านก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งพี่น้องนะคะ แต่มันไม่พอหรอกพี่น้องมันก็ภาระเยอะนะคะ อยู่กันตาเป็นกอบนะคะ แฟนก็เขาสวนเขาไร่นะคะทำอ้อยทุกวันนะคะพี่น้องนะคะ ก็รับจ้างก็ด้วยนะคะ รับจ้างก็คือเอารถไถไปรับจ้างตีดินตีทำรุ่นเอาหญ้าออกนะพี่น้อง นะคะก็ไม่ได้ไป ทำอะไรมากมายหรอกนานๆทีนะคะเพราะว่าต้องเลี้ยงเลี้ยงน้องนาวาด้วยนะคะเลี้ยงลูกชายด้วย วันนี้ย่ามาดูให้นะคะ ย่ามาเลี้ยงให้ ก็เลย เข้าสวนกันนะคะเตรียม ยอผักหวานไปใส่ห่อหมกพี่น้อง นะคะเหลือเราก็ขายหน้าบ้านนะคะ ก็ได้เป็นถุงเลยนะคะพี่น้อง มาเก็บตอนสายๆนะคะเมื่อเช้า ส่วนก็งานบ้านงานลานงานสวน ไฟก็ดับพี่น้องเอ้ยงูขึ้นไป สายไฟ ก็ขึ้นไปยังไงนะคะ เสียงดังเป๊ะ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 ตุบ ไฟดับเลยพี่น้องเลย งานเข้านะคะ น่าจะใช้ได้ละมั้งนะคะแม่กบโทรแจ้งไฟฟ้าเขาโทรมาบอกกำลังแก้ไขอยู่ แม่กบอยู่สวนเลยไม่รู้ นะคะ ขยึกใหญ่พี่น้อง ฝนที่มา ดูยาย ไปดึง เอาเอา <laughs> การมะพร้าวตก <laughs> เดี๋ยวพาไปดู